สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะสอนการชำระค่าน้ำค่าไฟนะคะ กดไปตรงไอคอนแบรนด์นะคะ และเลื่อนมาที่ชำระบิลและสินค้าดิจิตอลนะคะ กดที่ค่าน้ำค่าไฟค่ะ อ่านเงื่อนไขนะคะ และกดยอมรับค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ จะมีขั้นตอนการชำระ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยค่ะ จะเป็นค่าน้ำหรือค่าไฟนะคะ จะมีรายละเอียดแจ้งนะคะ ค่าน้ำก็จะเป็นการสแกนบิลค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถชำระบิลเรียบร้อยนะคะ